ถ้าจะพูดถึงทำเลสุขุมวิทค่ะ จิ๊บเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงอยากจะมีบ้านในฝันในทำเลนี้นะคะ การครอบครองอสังหาริมทรัพย์ในทำเลนี้ถือว่าเป็นสมบัติที่เลอค่ามาก ๆ เพราะด้วยที่ดินค่ะ บริเวณนี้หายากขึ้นทุกวัน และถ้าอยากจะหาคอนโดนะคะ ที่มีพื้นที่ใช้สอยที่ใหญ่นะคะ พร้อมบริการ service ระดับโรงแรม 5 ดาว และคุณภาพชีวิตที่ดี วันนี้นะคะจิ๊บจะพาทุกคนมาพบกับโครงการ High Heritage ค่ะ เป็นหนึ่งในโครงการที่จิ๊บไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยค่ะ ถ้าจะหาคอนโดในสุขุมวิทสักที่หนึ่งค่ะ ทุกคนคงจะมองหาคอนโดที่อยู่ในซอยเนาะไม่ว่าจะเป็นซอยทองหล่อหรือซอยเอกมัย ซึ่งทั้งสองซอยนี้ค่ะ มีคอนโดที่เรียกได้ว่าเป็นทำเลยอดฮิตของคนที่ซื้ออสังหาในย่านนี้นะคะ ราคาก็เริ่มตั้งแต่แสนกว่าบาทจนตอนนี้ไป 300,000กว่าบาทแล้วนะคะ แต่จิ๊บอยากจะมาแนะนำคอนโด High Heritage ที่ตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทที่ถือว่าเป็น rare item ของจริง เพราะบนเนื้อที่นี้ค่ะจะหาพื้นที่ดินที่ 2 ไร่กว่าๆแล้วมาสร้างอสังหาในย่านนี้ถือว่าทำได้ยากแล้ว และถ้าเป็นคอนโด feeling แบบบ้าน เพราะพื้นที่ใช้สอยเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเนี่ยยิ่งหายากขึ้นไปทุกทีนะคะ ส่วนกลางจุดแรกที่จะพามาชมนะคะ เป็นส่วนของชั้น 7 ค่ะ ซึ่งแบบโอ่อ่ามากๆเลยค่ะทุกคน อย่างที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเราบอกเลยว่าไม่ได้อยู่โรงแรม 5 ดาวนะคะ แต่เป็นบริเวณที่เรียกว่า Grand Lounge ค่ะ เชื่อมมาจาก Grand Lounge ค่ะ ตรงนี้คือ private chef table สมชื่อเลยก็คือใครที่แบบมี chef table ในใจอยากให้มาจัด setting dinner ที่นี่นะคะ ก็สามารถมาจัดได้เลยดูเครื่องครัวเขาสิคะคือจัดเต็มมากๆนะคะ ตัวบริเวณห้องนี้ค่ะ ก็จะเป็นห้องที่ค่อนข้างเพดานสูง แล้วก็เป็นห้องกระจกทั้งหมดนะคะทำให้เราสามารถ take view นะคะ ด้านนอกได้ด้วยนะคะ ก็คือว่าหรูหรามากๆ เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของตัวเราเองรวมถึงแก๊งเพื่อนของเราด้วยค่ะ ส่วนกลางที่นี่นะคะ ถือว่าใส่ใจในการออกแบบมาก ๆ เลย อย่างสระว่ายน้ำที่เป็นรูปตัวยูนะคะ ก็แบ่งฟังก์ชันการใช้งานได้อย่างชัดเจนเนาะเป็นลักษณะของ semi outdoor swimming pool นะคะ แล้วก็เป็น sky pool ที่สามารถมองเห็นวิวบางกระเจ้า ใครจะเชื่อว่าคอนโดอยู่สุขุมวิทแต่เราสามารถมองเห็นบางกระเจ้าได้อย่างชัดเจน แล้วก็ไม่ต้องกังวลด้านหน้านะคะ ว่าจะมีตึกมาบังค่ะ เพราะพื้นที่ตรงข้างหน้านะคะ เป็นพื้นที่ของยูเนสโกค่ะ การมาสร้างตึกสูงมาบังนะคะ ก็น่าจะเป็นไปได้ยากค่ะและเดินเชื่อมต่อไปยังชั้น 41 นะคะ จริงๆ แล้วสามารถใช้ลิฟต์ได้นะคะ แต่อยู่คอนโดหรูๆ เก๋ๆ แบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะขึ้นบันไดวนแบบนี้นะคะ เชื่อมไปยังส่วนกลางชั้นบนชั้น 41 ได้เลยค่ะ ในส่วนของห้องแรกที่จะพามาชมค่ะ เป็น 1 ห้องนอนขนาด 53 ตารางเมตรค่ะทุกคน โดยปกติแล้วเนี่ยคอนโดจะทำ1ห้องนอน sizing ออกมาประมาณ 35 ตารางเมตร 40 ตารางเมตรใช่ไหมคะ แต่ที่นี่ค่ะให้ห้องไซส์ใหญ่พิเศษ ซึ่งถือว่าเป็น 1 ห้องนอนที่หาได้ยากมากแล้วสำหรับพื้นที่ใช้สอยขนาดนี้ แล้วบอกเลยนะคะ การจัดฟังก์ชันเนี่ยคือดีมากๆ อย่างครัวค่ะที่เป็น 1 ห้องนอนค่ะ ก็ให้เคาน์เตอร์ครัวมาเป็นแบบ U shape เลยค่ะ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยไว้นะคะ อย่างเต็มที่เลย และที่เห็นด้านหลังนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนเหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะหน้าบานเป็น satin glass ค่ะ ซึ่ง satin glass นอกจากจะให้สีที่ดูหรู ดูแพง ดูสวย ดูเหมือนผ้าซาตินแล้ว ที่สำคัญทุกคนคือแปะไปไม่มีรอยนิ้วจ้ะ คือดูหรูควรค่าที่คุณคู่ควรมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ วัสดุต่างๆที่ใช้เนี่ยก็เป็นแบบ top brand นะคะ อย่างเตาไฟฟ้านะคะ แล้วก็ oven ที่ให้มานะคะ เป็นของยี่ห้อ Copper Bush นำเข้าจากเยอรมนีค่ะ ทุกคนจะสงสัยใช่ไหมคะว่าตู้เย็นอยู่ไหนนี่ค่ะ ด้านหลังเราตรงนี้นะคะ คือตู้เย็นเลย built in มาให้นะคะ ก็คือทำให้เพิ่มพื้นที่ใช้สอยการใช้งาน แล้วก็ทำให้ดูหรูหราด้วย
หนึ่งห้องนอน layout นี้นะคะ จะเป็นห้องมุมค่ะทำให้ห้องนอนเนี่ยเป็นกระจกเข้ามุมค่ะทุกคน แล้วก็จะมีในส่วนของกระจกที่ค่อนข้างบานใหญ่ทำให้ห้องรู้สึกโปร่งมากๆเลยค่ะ
ห้องที่ 2 ที่จะพามาชมนะคะ เป็นแบบ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ ไซส์อยู่ที่ 78 ตารางเมตรค่ะ layout นี้ถือว่าเป็น 2 ห้องนอนที่จิ๊บชอบมากที่สุดนะคะ เพราะว่าจะรวมศูนย์กลางในการใช้ชีวิตอย่าง living area กับ kitchen area ไว้ตรงกลาง แล้วก็แยกซ้ายขวาเป็นห้อง master กับ second bedroom ค่ะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะ present เลยคือห้องนี้เป็นห้องหน้ากว้างมากๆค่ะทุกคน กว้างถึง 14 เมตรนะคะทำให้ช่องรับแสงนะคะ ก็เพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะแบ่งโซนออกเป็นชัดเจนนะคะ ก็คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของกระจกนะคะ แล้วก็มีบานกระทุ้งในการรับลมด้วย
Second bedroom นะคะเขาทำขนาดออกมาได้ถือว่าไม่เล็กเลยนะคะ แล้วก็สามารถใส่เตียงได้สูงสุดถึงประมาณ 6 ฟุตเลย หรือจะใส่ 5 ฟุตก็ได้นะคะ เพื่อให้ห้องมีพื้นที่ใช้งานอื่นๆนะคะ
และนี่ค่ะคือห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นห้อง Master ที่สวยมากๆนะคะ ด้วยความที่มันเป็นห้องมุมค่ะทุกคนทำให้ตรงนี้เนี่ยมี bay window ที่เป็นกระจกเข้ามุมนะคะ สามารถมองวิวได้กว้างมากขึ้นค่ะ และจุดเด่นของที่นี่ค่ะ ชอบมากๆคือห้องน้ำนะคะ ที่เห็นอยู่นี้เป็น Sexy Bathroom ค่ะทุกคน ที่นี่ค่ะมีนวัตกรรมในการที่จะเปลี่ยน Sexy Bathroom ที่เป็นกระจกใสนะคะ ให้เป็นกระจกขุ่นค่ะทุกคน และที่สำคัญค่ะ ห้องที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น 1 ห้องนอนหรือ 2 ห้องนอนนะคะ จะมีอ่างอาบน้ำให้ทุกห้องนะคะ ด้วยฟังก์ชันของห้องนี้แล้วนะคะ การจัดวางของห้องต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนหรือตู้เสื้อผ้าเนี่ย ถือว่าจัดฟังก์ชันออกมาดีทีเดียว ถ้าถามจิ๊บนะคะว่าโครงการ High Heritage เนี่ยเป็นโครงการหนึ่งที่พูดเลยว่าถ้าจิ๊บมีกำลังทรัพย์ถึงนะคะ หรือว่าเป็น Dream Home ที่หนึ่งที่อยากจะซื้อนะคะ ก็คงเลือกที่นี่ค่ะ ถือว่าเป็นโครงการที่ rare ที่มากๆ เพราะมีแค่ 311 ยูนิตเท่านั้นเอง แต่ด้วยพื้นที่ส่วนกลางนะที่จัดเต็มมากๆถึง 2,000 ตารางเมตร โครงการ High Heritage ค่ะ ออกแบบมาให้ทุกคนเนี่ยได้รู้สึกว้าวในทุก element ของโครงการเลยนะคะ ที่สำคัญในเรื่องของแง่ของการลงทุนนะคะจิ๊บพูดถึงเรื่องของการถือครองก่อน ด้วยความที่มันเป็น rare item ค่ะทุกคน และมูลค่าที่ดินที่ติดถนนสุขุมวิทแน่นอนทำ new high ตลอดเวลา ราคาเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ การถือครองนี่ถือเหมือนกับชื่อโครงการเลย Heritage การส่งต่อทรัพย์สมบัติไปยังลูกหลานที่จะหาไม่ได้แล้ว หรือถ้าใครอยากจะลงทุนค่ะ ผลตอบแทนการลงทุนอยู่ที่ประมาณ 4-5% ถือว่าคุ้มค่าสำหรับในทำเลแบบนี้นะคะ และจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะคะที่หาได้ยากมากๆสำหรับคอนโด luxury คือเรื่องของการ service โครงการที่นี่มี service จาก Compass นะคะ ให้บริการถือว่าบริการได้ทั้งระดับคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือตัวเราเองรวมถึงลูกๆหลานๆที่มาอยู่ที่นี่ก็ถือว่าได้ใช้ชีวิตแบบ Luxury Lifestyle เลยค่ะ และสำหรับตอนนี้นะคะ โครงการเองก็มีห้องแบบสำหรับนักลงทุนด้วยตกแต่งพร้อมที่จะปล่อยเช่าได้เลยนะคะ ใครที่อยากจะรู้โปรโมชั่นตรงนี้ว่าราคาเป็นยังไงก็ติดต่ออสังหาเรื่องจิ๊บๆมาได้นะคะ ถือว่าใครที่อยากจะซื้อปล่อยเช่าได้ราคาค่าเช่าสูงถึง 1,000 ถึง 1,200 บาทต่อตารางเมตร แถมโครงการที่นี่ก็มีทีม Management ดูแลเรื่องของการปล่อยเช่าได้ด้วยค่ะ
สนใจนัดหมายเข้าชมโครงการหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือถ้าอยากจะได้ private consult จากผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหา สามารถติดต่อได้ตามเบอร์และไลน์ที่ขึ้นอยู่ในตอนนี้ได้เลยค่ะ คราวหน้าจิ๊บจะพาไปชมโครงการไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ